สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ อ่า พี่น้องชาวรถหลักหมื่น วันนี้มีรถเก๋งมานำเสนอนะครับผม ยังอยู่กับเรานะครับ โตโยต้าโคโรนานะครับ ฉายาหน้ายักษ์ รถคันนี้รถเดิมๆนะ สีอาจทำมาบ้าง สีสันอาจมีตำหนิ รถขายตามสภาพนะครับ ย้ำว่าขายตามสภาพ แต่รถใช้งานได้ปกติทุกอย่าง แอร์เย็น เกียร์ออโต้ภายในสวย เครื่องเล่นเพลงมี ภาษีปี หกสิบสาม ใกล้จะขาดเกินแล้วนะ รีบต่อหน่อย อ่า แต่โดยรวมดู ดูให้ดูโดยรวม รถดีนะ รถคันนี้รถดีมากเลยนะ ขับนิ่ม พวงมาลัย power เครื่องหัวฉีดนะครับ เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะครับผมคันนี้ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน อ่า ในราคาที่ต่ำมาก ต่ำจริงๆ ดีกว่ามอเตอร์ไซค์ กระจกไล่ฝ้าด้วย ไฟข้างหลังติดหมดนะครับผม อ่า ไฟสองป้ายทะเบียนเบียนยังติดเลย อ่า แล้วดูดูท้าย ท้ายสะอาดสะอ้าน เป็นไง ท้ายสะอาดสะอ้านเลย อ่า ไฟท้ายยังมีอยู่เลย อ่า ท้ายสะอาดสะอ้าน แล้วดูลองฟังเสียงเครื่องกัน เครื่องดีเครื่องนิ่ม อ่ากระจกไฟ กระจกไฟฟ้าใช้ไม่ได้นะครับ สามบานบานนี้ บานนู้น บานนู้นต้องไปเช็คหน่อยนะครับผม บานนี้ใช้ได้อยู่เนาะ อ่า ดูเบาะสวยมาก เบาะสวยมาก อ่า ผมก็ไม่รู้ว่า ท่านต้องการแบบเกียร์ธรรมดาบ้างหรืออะไรเนาะ แต่ผมก็จะ รถแบบอย่างนี้คือว่าผมแนะนำนะ ดูในคอนโซลสวยมากเลย คอนโซล คอนโซลสวยจริงๆนะ ขออภัยนะ เมื่อกี้นี้ แต่ดัง อ่า แต่ดัง ติดแล้วนะเครื่องเนี่ย ดูดิ เครื่องหัวฉีดติดง่ายมาก นี่ น้ำมันล้วน แต่พวงมาลัยแบบเดิมๆเลย เกียร์ออโต้นะครับ อันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ เปิดไฟหน่อย อ่า เปิดไฟเป็นไง ติด ไฟหน้าติด อ่า กระจกไฟฟ้าต้องไปเช็คหน่อยนะ แต่คือว่าตุ่มเนี่ยสมบูรณ์มากเลย ตุ่มสมบูรณ์หมดเลย อ่า มีข้างหลังนี่ใช้ได้อยู่นะ น่าจะใช้ได้ อ่า ข้างหลังนี่ใช้ได้อยู่ บานหนึ่ง นอกนั้นต้องเช็คหน่อยนะ ผมขายตามสภาพจริงๆ เพราะรถราคาเนี้ย ผมไม่สามารถแบบไปเก็บงานให้ได้นะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะขาดทุนเนาะ อ่า นี่ไฟติดครบเลย ไฟเพดานก็ติดครบนะ คือว่าคันนี้สมบูรณ์นะ แค่ไปเก็บอะไรเล็กๆน้อยๆ คันนี้วิ่งได้ฉิวเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูตอนวิ่งกัน ตอนขับขี่นะครับผม โตโยต้านะ โคโรนา ปีเก้าสิบนะครับ อ่า เดี๋ยวจะดูลองวิ่งให้ดูว่ารถวิ่งได้จริง เป็นไง ดีมากเลยนะ เครื่องดีมากเลยนะ วิ่งนิ่มมากอ่ะ วิ่งนิ่มจริงๆนะรถ โหใช้ได้เลยวิ่งอย่างกับรถใหม่เลยนะ วิ่งเหมือนรถใหม่เลยอ่ะ เดี๋ยวทำให้หน่อย ให้ให้ให้เข้าไปดูรถซะหน่อย อ่า นี่ผมจะเปิดราคาเล้าๆนะ มอเตอร์ไซค์เลยราคานี้ สองหมื่นหกพันห้าร้อยบาทคันนี้ อ่า ใครไม่ซีเรื่องสีนะเรื่องสีอาจจะมีตำหนิบ้างบางจุดนะครับ แต่รถอายุกาอานามมันใช้งานมาอยู่แล้วเรามันต้องมีมีตำหนิบ้างแหละครับแต่คือว่าเน้นเครื่องเน้นเกียร์สุดยอดคันนี้ขับโคตรดีพวงมาลัย power เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ดังเลย ตกหลุมก็ไม่ดังด้วยช่วงล่าง อ่านี่ให้ให้ดูภายนอกมา เป็นไง อือหือภายในก็แหลมแล้วอ่ะ มาดูภายนอกกัน ภายนอก นี่ภายนอก คือคือว่าก็ยังดูไม่น่าเกลียดนะครับผมรถ ภายนอก เอาประมาณนี้เลย อ่า สนใจติดต่อได้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะอ่าแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยในการซื้อขายรถคันนี้นะครับผมอ่าแล้วเราจะมีรถใหม่ๆมานำเสนอให้กับพี่ๆ เอฟ ซี ของช่อง FF Car ของผมเนาะ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมเพียงเท่านี้เนาะโอเคครับสวัสดีครับ ไปบาย